เออทำไงทำไง
กัดยังไงอ่าอ่าอ่าทำตัวอ่อนทำตัวอ่อน อ่ะกัดยังไง กัดยังไงอ่าอย่างเงี้ยกัดไม่ได้
ถอนหายใจ ไม่ต้องหันมาพุ่งใส่แม่นะ โอ้ย
จับขาดิเออ มันจะลุกไง ลุกไม่ได้ ไม่ได้ลุกไม่ได้
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วลุกไม่ได้แล้วป้าจับขาเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นย่างกระต่ายเหรอ
จับท้าย
เป็นกระต่ายอ่ะเอออย่าไปดึงอย่างนั้น
จับตูด
อ๋อ สวยสวยโดนแล้วเอาเอาสู้สู้สู้ เล่นกันแมนมาก ถ้าเพื่อนเป็นเป็นเป็นผู้ชายหรือเปล่าลูก
ขย้ำขย้ำใหญ่เลยขย้ำใหญ่เลย อย่ากระชากอย่ากระชาก
เออกระชากโดนตบนะม้าอยู่นี่นะม้าอยู่ข้างๆแม่นะ
กัด จับจะไปไหนจะไปไหน
จะลากไปจะลากไปเหมือนลากตุ๊กตาไง
จะไปไหน อ่ะ
เออ
อ่าอ่าเออ
เต็มหน้าปลาแล้วนั่นหน้าพุงอ่ะ
อ่าอ่า
เออเออเออเอ้าเออโอ้โหดูมันเล่นดิ เล่นแบบโอ๊ยสิวหน้าสิวขึ้นหน้าแม่โอขึ้นป้าเต็มไปหมดอ่ะ บางทีเราหลับอยู่แบบมันตื่นแล้วเงี้ยตอนคืนนะมันก็มานอนบนหัวนอนอยู่บนหน้า
โอ้ นอนอยู่บนหัวเลย
เออ
โมโหเดี๋ยวโมโห เดี๋ยวโมโหเออ โมโหไหมล่ะ นิ่งก่อนนิ่ง เออเออ
ทำใจร่มๆทำใจร่มๆอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าของขึ้น
เออเออเออ เออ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 
อย่าของขึ้น อย่าของขึ้น
เออตบตัวตบตัวเออเออนอนนอนเนอะนอนเนอะเนอะ อ่ะกัดมือตัวเองอ่ะดูสิมันเจ็บหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ อ่ะกัดมือตัวเองอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวของขึ้นเดี๋ยวของขึ้น
เออ เจ็บไหมอ่ะ
เออเมื่อกี้ลุงเล็กเข้ามาเล่นด้วยลุงเล็กเปิดประตูเข้ามาดีใจฉี่แตกเลย อืม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อย่าโดดลงมานะยัง เป็นอะไรกับมือแม่วะ หึเป็นอะไรกับมือแม่วะพาเพลิน ฮะ ยังยัง ทาเล็บก็ไม่ได้ทาก็ กินก็ไปหมดสีทาเล็บ ฮะฮะเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร เอา ที่ครอบปากเป็นเป็ดมาใส่ดีกว่าเนี่ยครอบไว้เลยอย่างเงี้ย ดีป่ะ ดีไหม มีไหม แม่ไปหาที่ครอบปากเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ครอบปากก่อน นะจะได้ไม่ต้องกัด นะมันฟินมากอะมันแทะมือแม่โอ๋อะดูดิ เห็นปะ มันเป็นอะไรกับมือแม่โอ๋ไม่รู้ ฮะ ฮะ ดูเห็นปะ เป็นไง มันเป็นอะไรมันอร่อยเหรอ ดูดูดู ทำท่าเหมือนแท้สติ๊กไอ้แท้หูวัวทำหน้าตา แต่ถ้ามันเบาๆอ่ะก็ไม่เป็นไรไง พอพอมันเริ่มเมามันแล้วมันจะกัดแปรง เนี่ยถ้าเบาๆอย่างเงี้ยก็ให้กัดได้ พอพอเริ่มละเริ่มมีอารมณ์ละเริ่มมีอารมณ์ละไม่เอาไม่เอาพอ พอพาเพลิน